น้ำมันเลี้ยงโซ่ หรือน้ำมันหล่อโซ่เลื่อยยนต์ไม่ไหล ให้ทำการล้างถังน้ำมันหล่อโซ่ โดยหมุนเปิดฝาถังน้ำมันหล่อโซ่ออก แล้วเทน้ำมันหล่อโซ่เก่าที่อยู่ในถังออกให้หมด เมื่อหมดแล้ว ใช้น้ำมันเบนซิน หรือน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด หรือ เก้าสิบห้า เติมเข้าไปในถังน้ำมันหล่อโซ่ โดยเติมเข้าไปเล็กน้อย จากนั้นหมุนปิดฝาถังน้ำมันหล่อโซ่ให้แน่น เมื่อแน่นแล้วทำการเขย่าเพื่อล้างสิ่งสกปรกที่อยู่ในถัง จากนั้นเปิดฝาถังน้ำมันหล่อโซ่แล้วเทน้ำมันออกให้หมด เมื่อหมดแล้วเติมน้ำมันเบนซินเข้าไปใหม่ โดยเติมเข้าไปเล็กน้อย เติมเสร็จหมุนปิดฝาถังให้แน่น เมื่อแน่นแล้วทำการสตาร์ทเครื่อง เมื่อเครื่องติดแล้วทำการเร่งเครื่อง เพื่อให้ปั๊มน้ำมันเลี้ยงโซ่เลื่อยยนต์ดูดเอาน้ำมันเบนซินล้างสิ่งสกปรกออกจากท่อน้ำมันให้หมด เมื่อน้ำมันเบนซินดันเอาสิ่งสกปรกหรือล้างสิ่งสกปรกออกจากท่อน้ำมันเลี้ยงโซ่หมดแล้ว ทำการดับเครื่อง แล้วเทน้ำมันเบนซินที่อยู่ในถังน้ำมันหล่อโซ่ออกให้หมด จากนั้นใช้น้ำมันสำหรับหล่อโซ่ หรือน้ำมันเลี้ยงโซ่เลื่อยยนต์เติมเข้าไปในถังน้ำมันหล่อโซ่ หรือจะใช้น้ำมันเครื่องรถยนต์ หรือรถจักรยานยนต์ก็ได้ โดยให้ใช้น้ำมันเครื่องใหม่ เติมเข้าไปให้เต็มถัง เมื่อเติมเสร็จ หมุนปิดฝาถังให้แน่น เมื่อแน่นแล้วทำการสตาร์ทเครื่อง เมื่อน้ำมันเลี้ยงโซ่หรือน้ำมันหล่อโซ่ไหลออกมาเป็นปกติแล้วทำการตั้งปริมาณการไหลของน้ำมันเลี้ยงโซ่ โดยที่ด้านล่างตัวเครื่องจะมีน็อตสำหรับปรับตั้งอยู่ ให้ใช้ไขควงปากแบน ขันน็อตทวนเข็มนาฬิกาถ้าต้องการให้น้ำมันหล่อโซ่ไหลออกเยอะ หรือถ้าต้องการให้น้ำมันหล่อโซ่ไหลออกน้อย ให้ขันน็อตไปตามเข็มนาฬิกา เมื่อตั้งปริมาณการไหลของน้ำมันหล่อโซ่เสร็จ ทำความสะอาดบาร์เลื่อย โดยใช้แปรงเก่า หรือหลอดดูดน้ำ ทำการปัด หรือดันเอาเศษดิน หรือเศษสิ่งสกปรกต่างๆที่อยู่ในร่องบาร์เลื่อยออกให้หมด เมื่อหมดแล้วนำบาร์เลื่อยใส่เข้ากับเลื่อยยนต์ จากนั้นนำโซ่ใส่เข้ากับบาร์เลื่อย โดยนำโซ่คล้องเข้ากับสเตอร์ แล้ววางลงที่ร่องบาร์ วางหรือใส่โซ่ให้ด้านคมโซ่หันไปทางด้านหน้า เมื่อใส่โซ่เสร็จ ใส่ฝาครอบบาร์เลื่อย แล้วขันน็อตยึดฝาครอบบาร์เลื่อยเข้าทั้งสองตัว ขันเข้าให้พอตึงมือ เมื่อขันจนตึงมือแล้วทำการปรับตั้งโซ่ โดยใช้ไขควงปากแบน ขันน็อตตั้งโซ่ไปตามเข็มนาฬิกา ขันไปจนกว่าโซ่จะหย่อนเล็กน้อยที่บริเวณใต้บาร์ หรือหย่อนประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร เมื่อขันน็อตปรับตั้งโซ่ได้พอดีแล้ว ใช้ประแจบล็อก ขันน็อตยึดฝาครอบบาร์เข้าให้แน่นทั้งสองตัว โดยการขันน็อตเข้าให้ขันไปตามเข็มนาฬิกา ขันเข้าให้แน่น เมื่อขันน็อตยึดฝาครอบบาร์โซ่เข้าจนแน่นแล้ว ก็สามารถนำเลื่อยยนต์ไปตัดไม้ หรือนำไปใช้งานตามความต้องการได้เลย และสำหรับการตัดไม้ท่อนใหญ่ หรือไม้ที่มีขนาดใหญ่กว่าบาร์เลื่อย ให้เริ่มตัดโดยกดปลายบาร์เลื่อยลงตัดจากด้านนอก ตัดเข้าไปประมาณครึ่งหนึ่งของท่อนไม้ แล้วยกบาร์เลื่อยขึ้น จากนั้นกดเลื่อยลงตัดไม้ให้ขาดได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหา น้ำมันหล่อโซ่ หรือน้ำมันเลี้ยงโซ่เลื่อยยนต์ไม่ไหล ด้วยการล้างถังน้ำมันหล่อโซ่ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนกร สวัสดีครับ